สวัสดีครับ สวัสดี FC เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ วันนี้บันทึกคลิปวันที่ 2 เมษายน 2567 นะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ คือวันอะไรนะครับ ก็คือวันนี้นะครับ นี่นะครับ วันที่ 2 เมษายนนะครับ ถือว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับนี่นะครับ วันนี้ผมก็เลย หยิบเหรียญขึ้นมานะครับ ก็มาทำคลิปให้สอดคล้องกันสักหน่อยนะครับ มาดูเหรียญกันเลยนะครับ เหรียญแต่ละเหรียญแต่ละรูปแบบแต่ละชนิดนะครับ มีราคาถูกหรือแพงแตกต่างกันไปนะครับ วันนี้ผมมาอาจจะไม่ได้พูดถึงตัวราคาเหรียญนะครับ แต่ว่ามาเน้น ให้สังเกตแล้วก็แนะนำแบบหายากดีกว่านะครับ เหมือนเหรียญรุ่นนี้นะครับ ขอยกตัวอย่างเหรียญรุ่นนี้ละกันนะครับ เพราะว่า <coughs> ผมมีตัวอย่างแบบหายากของรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1 บาทนะครับ 5 ธันวาคม 2520 นะครับ ของพระบาทสมเด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับนี่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญ1 บาท ผลิตออกมาช่วงปีพ.ศ. 2520 นะครับ ลักษณะแบบปกตินะครับ จะเป็นลักษณะของ ด้านก้อยและด้านหัวหันไปทางเดียวกันนะครับ อันนี้ในกลุ่มเขาจะเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรงนะครับ บางเหรียญที่เป็นพระเศียรตรงของบางรุ่นก็มีราคานะครับ บางเหรียญที่เป็นพระเศียรกลับของบางรุ่นก็มีราคานะครับ เหมือนยกตัวอย่างเหรียญรุ่นนี้นะครับ ปกติจะเป็นพระเศียรตรงนะครับ แล้วแบบที่มีราคาก็จะตรงข้ามกันนะครับ ก็คือจะต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับ อันนี้คือแบบปกตินะครับ เป็นพระเศียรตรงนะครับ ผมมีตัวอย่าง1เหรียญนะครับที่มี FC ส่งมาขายนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น FC จากจังหวัดตราดนะครับ ส่งเหรียญนี้มาขายนะครับ นี่เหรียญนี้นะครับ เป็นแบบหายากนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ใครมีเหรียญรุ่นเก่าเยอะๆนะครับ หยิบขึ้นมาสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญรุ่นเก่าเป็นเหรียญที่แบบตรงข้ามกับเหรียญปกตินะครับ เหมือนเหรียญปกติรุ่นนี้เป็นหัวกลับนะครับ ถ้ารุ่นนี้ใครเจอ ขออภัยครับ เหรียญรุ่นนี้ปกติเป็นหัวตรงนะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ ปกติเหรียญปกติก็คือเป็นหัวตรงนะครับของรุ่นนี้ แต่ว่าเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรกลับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้จะเป็นแบบที่หายาก แล้วก็เป็นแบบที่นักสะสมต้องการนะครับ สรุปให้ฟังง่ายๆ ชัดๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้ใครมีแบบพระเศียรตรงแบบนี้ ก็เก็บไว้ได้นะครับ เป็นแบบปกติ แต่ว่าถ้าใครเจอเหรียญรุ่นนี้ที่มีลักษณะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ เป็นเหรียญที่มีราคาพิเศษนะครับ มีราคามากกว่าเหรียญปกตินะครับ ถือว่าเป็นเหรียญหายากก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงราคานะครับ พูดถึงว่าแบบไหนหายากแบบไหนหาง่ายนะครับ แบบนี้พระเศียรตรงของรุ่นนี้หาง่ายนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ ถือว่าเป็นเหรียญหายากนะครับ นักสะสมต้องการนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ คลิปนี้ก็มาจัดทำขึ้นนะครับ วันที่ 2 เมษายนพอดีนะครับ โอเคนะครับ มาทำเป็นคลิปสั้นๆ แนะนำข้อมูลแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ลองไป ศึกษาต่อแล้วก็ค้นหานะครับ ใครมีแบบนี้ แบบนี้นะครับ ใครมีแบบหายากนะครับ อยากจะขายหรือว่าอยากจะแบ่งปันก็ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆ ส่งมาให้ผมดูได้นะครับ ทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าทางไลน์ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ